สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้รีวิวนะครับอัปเดตสินค้านะครับที่เตรียมจัดส่งนะครับกับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ ในลูกค้าสั่งซื้อออนไลน์จากจังหวัดอำเภอโพนสวรรค์นะครับ จังหวัดนครพนมนะครับผมสั่งซื้อออนไลน์เมื่อช่วงเช้านะครับช่วงเย็นเตรียมจัดส่งกันเลยทีเดียวนะครับผมก็เดินทางประมาณหกร้อยกว่ากิโลนะครับหกร้อยห้าสิบกิโลก็ถึงนะครับจากกำแพงเพชรนะครับ ลูกค้าก็สั่งซื้อออนไลน์ได้ครับเช็คถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ เนี่ยสภาพเดิมๆสวยมากนะครับคันนี้เป็นรุ่นช้างศึกด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับพรุ่งนี้ประมาณช่วงเที่ยงๆนะครับบ่ายๆก็จะถึงเดินทางถึงนะครับเตรียมรอรับได้เลยนะครับสนใจแทรคเตอร์มือสองเจอได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับสั่งซื้อออนไลน์แบบนี้ก็ได้นะครับ ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดนครพนมโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ